สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับโอ๊ตก็จะพา เอฟ ซี นะครับมาชมรอบวิหารวัดพระธาตุลำปางหลวงแห่งนี้นะครับ ซึ่งด้านหลังก็จะมีพระเจดีย์ขนาดใหญ่และเป็นพระเจดีย์แบบโบราณนะครับ สิ่งที่เป็นมนต์ขลังของอาวัดพระธาตุลำปางหลวงนี้ก็คือ จะมีลักษณะ โบราณนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการบูรณะหลังคาไม่หลายๆ ครั้งเนี่ย นะครับ ก็จะ มีสีสันที่เป็นแบบเก่าอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ ในส่วนในในพื้นเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพื้นทราย นะครับ ไม่ได้ปูกระเบื้องนะครับ แล้วก็ ลักษณะของวัดนะครับ ก็จะตั้งอยู่บนเนินภูเขา ที่ไม่ได้สูงมากนะครับ ก็จะทำให้พระธาตุเนี่ยเห็นชัดมากนะครับ ในบริเวณอาณาอาณาอาณาเขตกว้างแห่งนี้นะครับ
ตอนนี้ก็เหลือเวลาแค่แปดนาทีนะครับ
เหลือเวลา แปด นาทีนะครับวัดจะปิดแล้วนะครับก็ถือว่าเป็น
พ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่จะทำบุญถวายผ้าป่าลอยฟ้านะครับก็ขอเชิญที่เต็นท์
เลขที่เป็นมงคลมากเลยนะครับ โอ๊ตเคยบอกว่าโอ๊ตชอบเลขแปดนะครับ
ด้านทิศใต้ของวิหารหลวงเลยนะครับเราโยนอธิษฐานแล้วก็กลับไปติดที่ริบบิ้นเลยนะครับ
ก็สามารถทำบุญได้ก็โอ๊ตก็ได้ทำบุญไปแล้วนะครับ อ่าเป็นการทอดกฐินแบบลอยฟ้านะครับ
เรามีเวลาแค่แปดนาทีนะครับเราได้คิวแค่แปดห้าโมงเย็นนี้นะครับจะเลทเวลาก็มาได้แล้วนะครับถึงเวลาเราถวายทันทีนะครับ
คือ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นการติด ติดเงินเป็นแบงค์นะครับ
ถึงเวลาเราก็ถวายทันทีฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่จะทำบุญถวาย
แล้วก็สามารถอ่า เลื่อนขึ้นไป สู่ยอด ตรงนี้นะมีสายสลิงนะครับสายสายพานตรงนี้นะครับสามารถ
ผ้าป่าลอยฟ้าแล้วก็ขอเชิญเลยนะครับตามใจศรัทธาบริจาคก็ขอเชิญนะครับ
ไหลแบงค์ ตรงนี้ขึ้นไปด้านบนได้นะครับ
ซึ่งจะมีคณะกรรมการเราก็จะได้
แบบนี้นะครับ แล้วก็
คอยอำนวยความสะดวกให้กับท่านนะครับ
ไหล ไปตามสายนี้จนถึงยอดพระธาตุนะครับ
อาไปติดเงินไว้ที่ริบบิ้นเลยนะครับ
ซึ่งอ่าแบบ
ตามสตางค์นี้จะเป็นปัจจัยไปกินในภายภาคหน้านะครับน้องก็ฮือได้อ่าน
วิธีการแบบนี้ก็ มีการส่งน้ำพระธาตุด้วยนะครับใช้วิธีหลักการเดียวกันนะครับ
อยากก็ฮือได้กินนะครับซึ่งเราได้สละจตุปัจจัย
แล้วบริเวณอ่าด้านนี้นะครับก็จะมี อ่าในส่วนของอ่า
เงินทองมาทำบุญถวายผ้าป่าลอยฟ้าแด่องค์พระธาตุลำปางหลวง
การก่อเจดีย์ทรายนะครับ
ก็ถือว่าวันนี้เรามาทำบุญส่งท้ายปีเก่ากันที่วัดพระธาตุลำปางหลวงแห่งนี้
พระอาทิตย์ตรงนี้นะครับ อ่าสวยงามมากเลยนะครับ
ถ้าวันนี้ท่านมีโอกาสได้มาแล้วก็ถือว่ามาส่งท้ายปีเก่านะครับถวายแล้วนะครับ หลังจากที่ท่านได้ก่อยอดผ้าป่าลอยฟ้าเสร็จแล้วก็มาต้องหนีไปไหนไกลนะครับ
นะครับ บริเวณวัดนะครับ ก็จะเป็นแบบโบราณนะครับ
อีกห้านาทีเราก็จะได้ร่วมกัน
มีกลิ่นอายของความเป็นล้านนาอยู่นะครับ แล้วก็
ถวายผ้าป่าลอยฟ้านะครับเราก็จะได้ร่วมกัน
บริเวณวัดจะกว้างมากเลยนะครับ
ดึงผ้าป่าลอยฟ้าขึ้นไปถวายกับองค์พระธาตุที่ด้านบน
ในส่วนของวิหารหลังนี้นะครับก็จะมีพระพุทธรูปเป็นพระประธานที่ใหญ่มากนะครับ
ท่านใดที่มาถึงแล้วจะทำบุญนะครับก็ต่อยอดผ้าป่าลอยฟ้าเลยนะครับ
เอฟซีนะครับสามารถเสิร์ชหา ในส่วนของอาวัดได้นะครับ
ต่อยอดเสร็จแล้วก็บ่ต้องหนีไปไหนไกลนะครับอีกห้านาทีเราก็จะได้ร่วมกันนะครับร่วมกันดึง
ซึ่งวันนี้โอ๊ตจะ นำพา เอฟซี นะครับมาชมบริเวณด้านนอกนะครับ ด้วยด้วยเวลาที่จำกัดนะครับ
ปัจจัยของผ้าป่าลอยฟ้านี้ขึ้นไปถวายกับองค์พระธาตุ
อ่าแล้วก็ นะครับแล้วก็โอ๊ตจะจะมาทำคลิปต่อไป
ลำปางหลวงซึ่งบางคนนั้นยังบ่เคยทำ
ในรอบหน้าถ้าได้กลับมาเชียงลำปางอีกนะครับ
บางคนก็ยังบ่ฮู้จั นะครับแต่วันนี้ก็เป็นโอกาสดีแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิต
นี่นะครับในส่วนของวิหารก็จะ สวยงามมากเลยนะครับ
ที่เรามีโอกาสได้มาถวายพระป่าลอยฟ้า
แล้วก็เป็นวิหารอ่าเป็นเป็นโบสถ์
กับองค์พระธาตุลำปางหลวงซึ่งเป็นองค์พระธาตุ
โบสถ์ก็เป็นโบสถ์ที่แบบโบราณนะครับ
ประจำปีแก่ปีฉลูนะครับ
วิหารก็เป็นวิหารแบบโบราณนะครับ
และวันปีนี้ก็เป็นปีฉลูเราก็มาร่วมกันเฉลิมฉลอง
แล้วก็พระธาตุก็เป็นพระธาตุที่แบบโบราณที่มีความสมบูรณ์แบบนะครับ
นะครับในวันครบรอบอีกครั้งหนึ่งขององค์พระธาตุลำปางหลวงปีฉลู ถ้าท่านใดที่จะมาทำบุญก็ขอเชิญนะครับอยู่ที่เต็นท์
ก็ถือว่าเป็นมนต์เสน่ห์มนต์ขลังของล้านนาเรานะครับ
ด้านทิศใต้ของวิหารหลวงนะครับต่อยอดไปแล้วก็
แล้วใน ฟากฝั่งของอ่าด้านข้างบริเวณวัดนะครับ
ต้องหลีกไปไหนไกลนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ร่วมกัน
ก็จะมี ต้นตาล มีอ่าในส่วนของ
ดึงพระป่าลอยฟ้าขึ้นไปถวายนะครับ
วิหารเล็กๆนะครับ
ในช่วงนี้ท่านที่มาถึงแล้วจะทำบุญก็รีบมาเลยนะครับ
บริเวณรอบวัดนะครับก็จะมีอ่า
ถึงเวลาเราก็ถวายทันทีนะครับ
เป็นพื้นทรายแบบนี้นะครับ ตลอดเลยนะครับ ก็นะครับในอดีตนะครับก็ นะครับก็มีสมมุติว่าจะเป็นหนังละครเกี่ยวกับย้อนยุคนะครับก็จะใช้สถานที่วัดแห่งนี้นะครับ มาสร้างหนังนะครับประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นละครเรื่องเพลิงพระนางในยุคของ อายุคยุคหนึ่งนะครับยุคของสมัยเมื่อที่ เมื่อย้อนไปเมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วนะครับ ในเวอร์ชั่นที่อ่า พี่ อ่าชมัยพรนะคะเป็นเพลิงพระนางนะคะเป็นพระนาง อ่าอนันทิพย์นะครับแล้วก็ พี่ปิยนุชปานประดับเป็นพระนางหน่อเจ้านะครับได้ใช้อ่าฉากนะครับ ของวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นวิหารนะคะเป็นวิหาร ที่อ่า มีอ่าพระพุทธบาทนะคะพระพุทธบาทอยู่ด้านบนนี้นะครับ ในส่วนของอ่าด้านบนนี้นะคะเป็นพระพุทธบาทอยู่ด้านด้านบนนะครับซึ่งห้ามผู้หญิงขึ้นโดยเด็ดขาดนะครับ อ่าด้านบนนะครับถ้าปิดประตูแล้วก็เข้าไปอยู่ด้านในจะเห็นเป็นพระพระธาตุนะครับเต็มเป็น
ก็รีบต่อยอด
รูเล็กๆนะครับเกิดการหักเหของแสงนะครับแต่ว่า
ลอยฟ้ากันเลยนะครับถึงเวลา ก็ได้ถวายทันทีนะครับ
จะทำให้เห็นเป็นพระธาตุแนวตั้งนะครับ แต่ในวิหารนี้นะคะวิหารนี้ จะ
รีบต่อยอดลอยฟ้านะครับถึง
เป็นภาพมุมกลับเหมือนกันแต่เป็นมุมมุม แนวมุมกลับนะคะเป็นการสะท้อนแสงหักเหจากพระธาตุนะครับ
ถ้าถึงเวลาแล้วก็จะได้ร่วมกันดึงผ้าป่าลอยฟ้า
เห็นได้ในในตอนกลางวันนะครับ
ไปถวายกับองค์พระธาตุลำปางหลวงขอบุญรักษา ขอเทวดาคุ้มครอง
วิหารแห่งนี้นะครับก็จะเป็นทรงล้านนาโบราณนะครับ
โชคดีมีทรัพย์รักษากันและรักษาภัยนะครับถ้าท่านมาถึงแล้วอาจจะทำบุญ
มีความโบราณมากนะครับแล้วก็ พุทธศาสนิกชนนะคะประชาชนนักท่องเที่ยว ก็นิยมนะครับ เวียนเทียนสามรอบนะครับในช่วงกลางวันนะครับ
ป่าลอยฟ้ามาร่วมกันดึงผ้าป่าลอยฟ้าเขาขอเชิญเลยนะครับใน
ก็นับได้ว่านะครับ เป็น พระธาตุนะครับที่ ยิ่งใหญ่นะครับใน อดีตนะครับ ซึ่งบ่งบอกได้เลยนะครับ บ่งบอกให้เห็นได้ว่าในอดีตนะครับ คนล้านนาก็จะมีความนับถือ มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่าง มากเลยทีเดียวนะครับ มีการก่อสร้างนะครับ พุทธสถานที่สำคัญสำคัญหลายแห่งของล้านนาเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ที่วัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ ก็จะมีความเก่าแก่และก็มีประวัติความเป็นมามา ช้านานนะครับ หลายร้อยปีนะครับ ที่นี่นะครับก็จะปิดทำการปิดวัดนะครับ ประมาณห้าโมงนะครับ ห้าโมงตรงเลยนะครับ อย่างเคร่งครัดนะครับ เพราะว่าด้านหลังนะครับ ก็จะมีพระแก้วมรกตนะครับ ได้ประดิษฐานอยู่ด้านหลังนะครับ เป็น เป็นวิหารนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ เป็นของจริงด้วยนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็น ประหนึ่งว่าพิพิธภัณฑ์เลยนะครับ มีทั้ง ในส่วนของเชิงเทียน มีเสลี่ยงนะครับ แล้วก็อาสนะนะครับ ใน เป็นแบบโบราณนะครับ อาสนะก็มีหลายหลังนะครับ แต่ละหลังก็มีความแตกต่างแล้วก็โดดเด่นแตกต่างกันนะครับ สวยมากเลยนะครับ เป็นอาสนะไว้สำหรับเทศนะครับ ในอดีตนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นวิหารเล็กๆนะครับ ที่ ไม่มีผนังนะครับ เป็นวิหารแบบโล่งๆนะครับ หนึ่งหลังที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีหลังนี้ อีกหลังหนึ่งนะครับ สำหรับนะครับคนที่ชอบนะครับ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายภาพโบราณสถานนะครับ วัดพระธาตุลำปางหลวงก็เหมาะแก่การมาถ่ายรูปนะครับ รวมไปถึงการศึกษาประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ ที่นี่ก็จะมี ในส่วนของสถาปัตยกรรม และก็ตำนานนะครับ ต่างๆ ที่ยังหลงเหลือเป็นปรากฏ ไว้อยู่มากมายเลยนะครับ ซึ่งนะครับในส่วนโอ๊ต ก็เป็นคนในพื้นที่นะครับ ซึ่งโอ๊ตเองก็อาจจะไม่ได้ทราบ รายละเอียดแบบอย่างลึกนะครับ ก็ จะไว้นะครับ ถ้าได้กลับมาอีกนะครับ โอ๊ตจะทำคลิป ครั้งต่อไปอีกนะครับ ก็มีการถ่ายภาพนะครับ เป็นมุมที่สวยมากนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเราแต่งชุดล้านนานะครับ ก็จะสามารถมาถ่ายรูปนะครับ ออกมาได้อย่างสวยงามเลยนะครับ เพราะว่าเป็นวัดที่ ค่อนข้างที่จะโบราณจริงๆนะครับ ในส่วนของทางลงนะครับ ก็จะเป็นบันได เนี่ยนะครับ ก็จะ เป็นเนินเนาะเป็นเนินเป็นแบบง่อนดอยนะครับ ที่ยกสูงขึ้นมาจากพื้นถนนปกติ ก็เลยทำให้วัดเนี่ย สวยงามโดดเด่นอยู่ชั้นบนนะครับ แบบนี้นะครับ น่าเลื่อมใสศรัทธามากนะครับ เป็นแรงศรัทธาที่แรงกล้านะครับ แล้ว ในส่วนข้างล่างด้านหลังนู้นนะครับ เราก็สามารถเห็นวิวที่สวยงามนะครับ ของจังหวัดลำปาง ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ โอ๊ตก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้โอ๊ตจะ ทำคลิปที่ละเอียดกว่านี้ใน ต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม โอ๊ตด้วยนะครับกด subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็รับชมโฆษณานะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับ อยากให้โอ๊ต ทำคลิปทำคอนเทนต์ไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ ซี เอ็ม Variety สวัสดีครับ